สวัสดีครับผมแมงครับปู Channel นะฮะตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าแมงกะบี้กับพี่เอ็มเดอร์มาถึงแล้วนะฮะแล้วก็จะมอบของขวัญให้กันนะฮะให้ลุงนะเนาะอืมฮะไปไหนแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะนี่นะฮะอ่าสวัสดี
เอาไงนะภูมาครับ
นะฮะนะฮะ
กล้วยไข่ที่แม่นะภูอยากกินมาครับ
เหรอฮะ
ก็แบ่งๆกันนะครับจะแบ่งกันยังไงเลยเนี่ย
อืม
เอามีดมาให้อะเมื่อกี้ที่เอามีดมาให้ก็คือจุดประสงค์
นี่กล้วยครับกล้วยครับจากเอ็มเดอร์ครับผม
ไข่กล้วยไข่
กล้วยไข่นะครับซี
เป็นไงบ้างเพิ่งมาถึงแล้วครับผม
ครับเพิ่งมาถึงครับไปใช่ไหมวันนี้ไปนะ
นี่ลอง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 ชิมก่อนนะลองชิมก่อนนะ
อ่า
ได้เลยครับพี่นาทีเปิดเลยก่อนเลยครับ อันนี้ยังเป็นทำหามนะฮะ
นะ
กล้วยเนี่ยผมชอบกินมากเลย
อ่า
นะฮะ
ครับผมอันนี้กล้วยไข่
กล้วยชอบกินมากเลย
โอ้
เล่นฟันเลยนะฮะ
อ่า
กินกล้วยอะไรมันจะได้กล้วยกล้วยเข้าใจป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันเพิ่งหามครับ
อืม
หาเสียงด้วย
ถ้ากินทั้งเปลือกมันต้องแบบสุกุลจัดนะ
โอ้ยนี่แหละ
เรื่องจะได้กล้วย
เป็นเอาเป็นอันนี้เลย
ใช่
อือฮะ
ตัวเองเอาเป็นอันนี้เลย เอาไปเป็นอันนี้เลยหวี
เอ๊ะไทยบ้านนอกไปไหนผมเห็นแวบๆอ่ะ
ยัง
เอานึกว่าไปแล้ว
อืม
ยัง
ไปโลกใคร
สวยมาก
เอาสักคำ
อุ้ยเขาอยากกินขนมเนี้ยตัวเอง
อ่า
ฮะ
เป็นไง
ชิมชิมกล้วย
เข้าไปเขาคงจะ
แม่นะภู
อ๋อได้ได้ได้อ่า
กินกล้วย
แต่งเดี๋ยวไปแต่งตรงยังไม่ถึงเวลาไป
กินกล้วยกินกล้วย
แต่งอยู่แต่งอยู่
อันนี้คือยำใช่ไหม
ยุงรีลุงยังไม่อาบน้ำเลยรีบไปไหน
นายรออยู่
โอ้ลุงยังไม่อาบน้ำใจเย็น
ลุงไม่อาบน้ำเลยใจเย็น
ยังไม่
นายรออยู่
เดี๋ยวอาบน้ำไปด้วยกัน
ครับ
อ่า
ครับผม
อุ้ยข้าวต้ม
มา
อันนี้ก็ต้มไข่อ่ะ
แบ่งครับ เอาตาชานสวัสดีครับตาชาน
เดี๋ยวทุกคน
สวัสดี
ครับผม
ไป
ครับ
อ่ะตาชานต้องกินกล้วยไข่นะครับ
งานเลี้ยงแต่เอาข้าวต้มไปกินเผื่อไม่มี
อ่า
ต้องลองชิมกล้วยไข่นะฮะ
ข้าวกินนี่ไงแล้วก็ถั่ว อืมนั่นแหละนี่ถั่ว อันนี้ค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะห่อขนมไปกินด้วยค่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะ เอา
อาจารย์ไม่ได้ไป
โอ้ยเจ้าให้คอยเป็นเพื่อนหรือบอก
อ่า
บอกเจ้าเนี่ยมีอีก โอ้ thank you เออเออเออ
อยู่บ้าง
โอ้ยนี่ให้ทุกคนเลยเหรอ นี่ค่ะนี่ค่ะสวยมากสวยมากเลย ให้เป็นอันนี้เลยเนี่ย
อ่ะยาหนิงนะครับ
ยาหนิง
อ่านี่นะยันหนิงได้เลยใช่ไหม
กล้วยกล้วยกล้วย
ช่วย
อ่าเอ็มเดอร์ให้ตาชานมั้ง
อ่ะ
ตาจะไปยังไม่ได้ไปเฝ้าหลานงอน
อ่าไม่ได้ไปนะฮะเนาะ
งอนนายเยอะ เอ้าพี่ตะวันมา
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์มานี่แล้ว
เออใครจะเอาอุ้ยสวยสวยสวย
อ่าฮะ
หล่ออ่ะผมนึกว่าหนุ่มเกาหลีที่ไหนนะครับนะ
รู้ว่าพี่พี่ตะวันมาแต่งตัวหล่อเลยเนี่ยดิ
ไม่ทักไม่ทายกันเลยต้องให้คุณนาทีบอกพี่ลาวันมาเนี่ยโอ้โห
ที่แท้นะครับไทยบ้านนอก ไอ้หนุ่มรถแดงนะครับผม
ไม่ทักไม่ทายกันเลยนะ
เหรอ
นะฮะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยลุงพันธุ์เนี่ย
โอ้โห แต่งตัวหล่อ FC เป็นไงอะ
พี่ตะวันครับเป็นไงบ้างครับ FC
เอาอีกแล้วแมงกะบี้สร้างอีกแล้ว
ไอ้หนุ่มรถแดงครับนะ
ไอ้หนุ่มรถแดงสร้างอีกแล้วเห็นไหม
ครับผมไอ้หนุ่มรถแดงครับผม
เดี๋ยวจะโดนไอ้หนุ่มรถแดงเตะแล้วเนาะ
ตัวหล่อ FC
ไอ้หนุ่มรถแดงเดี๋ยวนี้เขาหล่อนะ
มาทำไมแต่งตัวหล่อแท้วันนี้
เอาแล้ว
แต่งตัวหล่อแท้วันนี้
เดี๋ยวนี้หล่อนะไอ้หนุ่มรถแดงน่ะ
แม่นะภูครับ
ฮะ
ไอ้หนุ่มรถแดงหล่อไหมครับ
รอรอครับผมรอนะฮะ
นี่หล่อนะครับ
ครับผม
บอกไม่มีใครมารับช่วยเลย
เอา
เอาไปไงเอามาไปรับกล้วยก่อน
นะครับ เอาแม่นะภูมาเอากล้วยนะ
รับกล้วยก่อนเอากล้วยมาให้อ่ะ
มาเอากล้วย
โอ้
คอมเมนต์บอกจะกินกล้วยไข่มาเลยนะ
ลุงพันธุ์
อยากกินกล้วยไข่แล้วนะอ๋อ
หน้าตาเศร้าทำไมสงสาร เป็นยังไงเนี่ย
รอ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 
ทำไมมันเหมือนดูซูบๆโทรมๆดูแห้งเหี่ยวไม่สดชื่นหรือว่าพี่ลาวันไม่อยู่เข้า
อ่าแม่นะภูมาชิมกล้วยแล้วคิดถึง
อืม
ใครบางคนหรือเปล่า
อ่า
เนาะ
อ่ะ
ไม่แน่ใจ
ไว้ใส่บาตร
อ่าพี่ชายสวัสดีครับพี่ชายกินกล้วยครับ
เอาเก็บไว้ใส่บาตร
ใช่สวัสดีค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะฮะ
หวยไข่
FC ทุกคนตะวันหอม
วันนี้
อ่ะ
เอาของไปกิน
เขาแต่งตัวหล่อนะฮะเนาะ
ครับผม
เอองงมากเลยเฮ้ยสวยส่งมาทำไมครับ
มีแต่คนแต่งตัวหล่อเอ้ยเรามายืนข้างกันดีไหม
อ่ะเอา
สวัสดีค่ะแต่ชา
ผมไม่ถึงพี่ลาวัน
แมงภู
ขอบคุณครับนะก็ได้
ใช่ถูก
ภู
แล้ว
ต้องแล้ว
ได้กล้วย
นะฮะเนาะ
จ้ะไม่ใช่ฉัน
แล้วครับ นี่นะครับ กล้วยไข่นะครับผม
กล้วยไข่อะครับผมเนาะ
อืม กล้วยไข่เมืองกำแพงของแท้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์แท้จริง
ครับผม ไข่ไข่
นะครับไทยบ้านนอกครับ เอาไทยบ้านนอกนะครับ เอากล้วยไปครับผม
อ่าเนาะ
อ่ะนะครับ
ไปในบ้านก็ได้
ครับผมอ่ะพี่ชัยครับ
มา
พี่ชัยมารับกล้วยครับ
หนับกล้วยนะฮะเนาะ
เอ็มเดอร์ ถึงพี่ชัยไหม
มี
นี
มีอีกพี่ชัย
่
โอ้เอา
มีอีกมี
จะใช้เอา
ขอบคุณ
อีกเอา
กล้วยไข่มาอ่า
มากนะครับ รู้นะว่าผมชอบกล้วยไข่
ครับผม
อ่าฮะฮะ
ขอบคุณครับแอดเอ็มเดอร์แอดแมงกะบี้นะครับ
อ่า ครับผม ครับผมของฝากจากเมืองกำแพงเพชรนะครับ
ครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยอดปังๆนะครับ
ครับขึ้นชื่อครับผม
นะ
อันนี้ของแท้ครับกล้วยไข่ของแท้ครับ
ครับ
นะฮะ
ต้องเอาไปทอดก่อนไหมฮะ
อ่า อันนี้ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องทอดใช่ไหมฮะ
อันนั้นมัน อันนั้นไม่มีเปลือกครับ
บอกบอกว่ากล้วยไข่ต้องเอาไปทอดไงฮะ
เปล่าครับ อันนั้นไม่มีเปลือกฮะ
โอ้ไม่ต้องทอดนะ
นะฮะ
ครับผม
ไม่ อันนี้ FC ฝากมาให้ยูทูบเบอร์
นะฮะเนาะ
อ่ะเอายังไงดีแบ่งไงดีคนละอันคนละอันหรือไง หรือแบ่งเป็นถุงเลย
เนี่ย
ฮะ
เพราะว่าบ้านคุณมีแขกเยอะ
อ่าแมงทับพลูก็ พี่แดง
นะฮะอ๋อ
อ่าพี่พอลลี่อะไรก็ว่าไปเอา
อันนี้ของฝากอะ
ครับ
ของทุกคนใช่ไหมอ่า
อันนี้เป็นของย่าโชยนะย่าโชย
ยาช่วยอ๋อนะ
โอ้ไทยบ้านนอกก็จะห่วง
นะครับย่าโชยครับ
โอ
ว่าเลย
แมงทับพลูก็ได้รับแล้วก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนๆพี่ยูทูบเบอร์
้ แบ่งใช่ใช่นะฮะเนาะ
ครับทราบแล้วเปลี่ยนนะครับย่าโชย
ทราบแล้วเปลี่ยนนะฮะ
พี่นางหนูได้รับเสื้อเลยนะคะพี่นาง
เอาย่าหนิงมาเอาเมี่ยงหรือยังครับ เมี่ยงจากกำแพง
ขอบคุณนะคะพี่นาง
นะฮะเนาะ
ครับ กินเป็นหรือเปล่าเนาะ
ขอหน่อยขอหน่อยกินหมอเป็นกินเป็นหรือกินหมอเป็นไหนเนี่ย
โอเคโอเคโอเค ให้ย่าหนิงหน่อยครับ
นะฮะ ยาหนิงนะฮะเนาะอ่า
โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
เอาไปเยอะๆย่าหนิง
อืม
เอา
เอาไปแจกก็ได้
ครับ
อันนี้ FC ฝากมาให้
อ่ะ
เอออ่าพอ
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะอ่ะถุง
อ่ะระวังระวังเหยียบเหยียบปีโป้นะครับปีโป้บอกปีโป้โดนเหยียบหลายครั้งแล้วนะใช่ไหมอ่ะเข้าใจปีโป้อยู่นะนะครับเหยียบทีก็ร้องทีครับอ้าวพี่ชัยทำอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
อ้าวพี่ชัยไปไหนแล้วพี่ชัยไปถือกล้วยนะฮะ
ทิ้งไว้นี่ได้ไหมเนี่ยกล้อง
อ่าฮะ
อืม
เนี่ย
อ้าวทำไม
ให้ FC ดูอยู่ที่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ เอาลุงพลสูบยางนะฮะ
สาวปันแต่งตัวสวยค่ะ
อืม
สูบให้ตาชาญ
เดี๋ยวนะ FC แอดแอดไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
อ๋อ
ให้แมงแต่งเป็นชุดเงาะป่าแมง
มันมีชุดให้ผมไหมล่ะ
เขาบอกให้แต่งเป็นชุดเงาะป่านะ
มันหนาวครับ มันต้องถอดเสื้อใส่ดอกชบานะฮะ
ลุงก็ สูบรถหล่นนะครับ
ชบาแดงด้วยนะ
ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาอันนั้นไปให้ค่ะ
อ่ะโอเคเอาเอาหน่อกล้วยไข่เนาะหน่อกล้วยไข่พี่พอลลี่นะครับ
โอ้สูบอันสูบปั๊มได้ยังก็มีเนาะ
อ่ะลุงจิมมี่นะครับ
อ๋อโอ้โหเขาทำคลิปกันแล้วเนาะลุงพลสุขลืมลืมลืมแม่ลุงนี่ก็ไม่บอกเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวนะ มีของฝากอยู่นะครับลุงจิมมี่ครับ จากกำแพงครับ
ตะเกาตะเกา
อ่า
ไม่ได้มาถ่ายไม่ไม่ได้มาถ่ายลุงนานจนลืมว่าต้องถ่ายคลิป
ครับ เอาเหรอ
ดีใจอะไรดีใจดีใจ
พี่ลาวัน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พี่ลาวันจนลืมว่าต้องถ่ายคลิป
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่
นะฮะ
ครับ
ดีใจนะคะ ดีใจพอดีมากกอก
โอ้ดีใจหลาย ตื่นเต้น
ไทยบ้านนอกเป็นไงบ้างครับ
อะไรคะลุงอ้าว
เอาแล้วครับ
อ่
เอาแล้ว
ลุงพลเป็นอีกแล้ว
า
อีกเป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
โดนอีกแล้วพี่ลาวัน
เอา
โดนอีกแล้ว
น่ะ
ก็ดีใจก็เป็นอย่างนี้ดิ
นี
ดีใจก็ก่อดดิ
เอาแล้ว
โอ้ยโดนอีกแล้ว
มาม่าปลากระป๋องเยอะ
อ่าฮะ
ฮะจริงนะครับ
เบาก่อนช่วงนี้
บอกว่า
ก็เราชอบกินมาม่าปลากระป๋องเราเอาไปแจกไง
เอาไปแจกเอาอีกแล้วครับ
มา
เอา
ลุงจิม
แข็งยังครับ
โอ้เสื้อใครอ่ะ
สวัสดีนะคะพี่นันพี่นัน
แมนบอ
Channel ขอบคุณนะคะ
เอาอีกครับ
อืม
มัน
สงสัยจะอุ่นนะลุงจิม
มันบอกรายเดือนแล้วมันต้องเขาอีกบ่
ใช่พี่นันเขาบอกเขาชอบนะ
เนี่ยฮะ
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่าตาชาญนะครับ
อืมตาสานะ
เอาพี่ชัยไปไหนผมเห็นแวบๆเมื่อกี้มาแล้วนะ
แล้วก็มาถ่ายคลิป
เอ๊ะเดินมาเดินมาเนี่ย
ที่จริงพี่นันก็ชอบตัวนี้แต่พี่นัน
เอากล้วยไว้อ๋อเดี๋ยวหายนะโอเคโอเค
พูดเลย
ผมก็ว่าหายไปไหนเมื่อกี้
นัน Channel อย่าลืมดูนะ
อ่า
พี่นัน Channel ดูนะคะดูนะคะนุ่มมากเลยนะคะ
ใส่ให้แล้วครับ
นะครับผม
สงสัยคงคิดถึง
นะฮะ
อืม
พี่นัน
เป็นไงออนอยู่บ่ท่าน
ขโมยเอา
อืม
เห็น
แล้วเนี่ย
ออนคือกันบ่
ไหมลุงจิมจะรักแล้วเห็นไหมขอบคุณนะคะพี่นันขอบคุณนะคะ
โอเคนะฮะ
ได้รับแล้วนะคะ
นะครับไทยบ้านนอกก็จะพิสูจน์ยางนะฮะ
อือฮึ
อะไรนะ
นัน Channel
เอาละครับ
ตึง
เจ้าเอาอะไรมาวันนี้มาให้
ฮะ
อ๋อ
ถึงกับร้องเลยนะครับ
อะไรก็ไม่รู้ลืมไปแล้วของเล่นมาจากของพิษณุโลกนะคะ
มีแหนมมีอะไรนะ
อันนี้เป็นสูบหัวกลับ
เกี๊ยวขอบคุณมากครับ
ฮะ
ที่ลาวัน
ขอบคุณนะคะ
ไม่รู้ครับ สูบหัวกลับ ที่บ้านผมยังใช้สูบหัวบน
อยู่เตางอยก็มีขายร้านร้านร้านที่มีรูปเต่าอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
ร้อยสามสิบบาทนั่นแหละ
ตัวสีน้ำเงินอะหาไม่เจอที่ไหน
ขอบคุณพี่ลาวันนะครับ แบบนี้
กระบอกสีน้ำเงินไม่รู้ใครเอาไปใช้
พี่ลาวัน
อืม
คุณจะสีกดให้เจ้าแอดลองไปงาน
อันนี้สองอันบ่
เอ็มเดอร์อยู่ไหนเนาะ
เอากลับแล้วเหรอ
เอ็มเอ็มเดอร์แอดไปงานไปนานเหรอเอ๊ะเดี๋ยวนะ
กุญแจร่วง
ฮะกุญแจร่วงนะครับ
อ่ากุญแจร่วง
เอ็มเดอร์อยู่ไหนเนาะ
เอ็มได้อยู่รถครับ
เย็นนะครู
คิดมาก
ช่วงนี้ช่วงนี้ตาเดือนนี้เดือนนี้ตาหอมมากน้ำหนักลงไปสอง
ต้องกินเยอะๆนะ
ตาชาญน้ำหนักลดสองโลนะ
นะสองโลเลยเหรออ่ะโอเคสองโลนะครับ
ไว้แน่เป็นจังหวะ
เออโอ้
จังหวะ
เอาเจ้าคือสูบนั่นนั่นมันคือจะบ่คือกัน
สูบให้เอาไหมลุงพันธุ์
เดี๋ยวไป
สูบให้เอาไหม
อ้าว
อ่า
นึกว่าใครมา
เออ พี่ละวันมาแล้วทำไมไม่กอด
พี่ละวันมาแล้ว
มาสูบให้ไหมลุงพันธุ์
ลุงพันธุ์เลย
แม่
เอากอดหน่อยกอดหน่อย
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์สูบ
กำลังใจเติมร้อย
เอาไม่กอด
ให้เอาไหม
อ่ะ
เลย
วันนี้ดูทำท่า
โชว์
แรงๆหน่อยดิลุงพันธุ์
เขาต้องเอาขานี้นี่เวลานั้นนะเขาต้องเอา
อ่า
อ้
ขา
ต้องสอน
าว
ว่ามันจิแมนบ่ฮะ
นะครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้ตายนะครับลุงพันธุ์เนี่ย
บอกว่ามีมาม่าปลากระป๋อง
ไม่เป็นไรเขาเอาขา
โอ้
สายหัวเลย
เออเท้านี้โอ้โห
อ๋อขอ
ไปทำความสะอาดห้องก่อนไป
ท่าทำก็ไม่ถูกแล้ว
ขอแค่ได้จับได้บาย
ไป ไปงานเขาไหมนี่
ไปค่ะ
ไปอาบน้ำแต่งตัวไป
อ่า
นี่ลุงบอกไปอาบน้ำแต่ว่าเดี๋ยวไม่ทันเลยเห็นไหม
อาบมาหรือยัง
อะไรนะ
อาบน้ำมายัง
ไม่ต้องอาบ
ยัง
ไปไปไป
ใจสะอาดไม่น้ำไม่ต้อง
เออไปไป
เออลุงบอกว่าใจสะอาดไม่ต้องอาบน้ำ
ก็ได้
เออไม่ต้องอาบก็ได้
ก็ได้ไง
ไม่ต้องอาบก็ได้
เออไป
ลุงบอกไม่ได้อาบอะเนาะ
ไปแบบเมนๆนี่ละ
ไปแล้วมาขึ้นรถไป
เออกูกลัวในรถนั่นละ
ตาไม่อาบ
เอาเอ็มเดอร์ไปไหนอะข้าวของอยู่โน่นน่ะเอ็ม
อ่า อ่านะฮะก็ขออนุญาตลงคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผม
ครับ
แอนหนึ่งร้อย